คุณผู้ชมคะโดยปกติแล้วภารกิจของกองกำกับการสุนัขและม้าตำรวจก็คือการเดินขบวนสวนสนามนะคะแต่ว่าช่วงหลังได้มีการฝึกม้าตำรวจให้รับหน้าที่ใหม่ก็คือการดูแลเด็กพิเศษและปรากฏว่าสามารถทำได้สำเร็จนะคะจากข้อมูลของนักวิชาการที่ศึกษาปรากฏว่าการใช้อาชาบำบัดเด็กกลุ่มพิเศษสามารถช่วยเด็กให้มีอาการได้ดีขึ้นถึง สามพัน คนค่ะติดตามรายงานจากคุณชาติชายถุงเงินค่ะ
การฝึกวาดภาพระบายสีรูปสัตว์ถือเป็นการฝึกทักษะด้านจินตนาการของเด็กพิเศษ ซึ่งขั้นตอนนี้ถือเป็นขั้นตอนเริ่มต้นในการสร้างความคุ้นเคยระหว่างครอบครัวและผู้ฝึกอบรม ในกิจกรรมโครงการใช้ม้าบำบัดเด็กพิเศษหรืออาชาบำบัดของกองกำกับการสุนัขและม้าตำรวจ และเมื่อเด็กๆมีความคุ้นเคยแล้วก็จะมีการเริ่มทดลองกับม้าตัวจริง ซึ่งมีผู้ฝึกสอนคอยประคับประคองเริ่มตั้งแต่การขึ้นม้า การทรงตัว ควบคุมอารมณ์และการเคลื่อนไหว โดยจะให้เด็กหยิบลูกบอลเพื่อเป็นการพัฒนาสายตาหรือการฝึกกล้ามเนื้อแขนให้ร่างกายเกิดความสัมพันธ์กัน ผู้ปกครองที่นำบุตรเข้าร่วมกิจกรรมยอมรับว่า ลูกมีพัฒนาการดีขึ้นจนเห็นได้ชัด จากเดิมมีปฏิกิริยาการเคลื่อนตัวได้ช้า
ก็คือเมื่อก่อนเขาจะเคลื่อนไหวไม่ได้และนั่งเองอย่างนี้ไม่ได้ก็คือนั่งแล้วต้องเราประคองอย่างนี้นั่งแล้วแล้วคอเขาก็จะพับจะอ่อนก็คือกล้ามเนื้อไม่มีแรงเลยกล้ามเนื้ออย่าเป็นคล้ายๆกล้ามเนื้ออ่อนแรงไม่มีแรงไม่มีอะไรเอามาฝึกมากายภาพด้วยฝึกตรงนี้ด้วย แล้วมาเขาก็รู้จักรอรู้จักด้านอารมณ์ก็มีสมาธิมากขึ้นคือนั่งบอกให้รอก็รอ นั่งแล้วนั่งเองเราไม่ต้องจับต้องอะไรแล้วก็นั่งได้อย่างเงี้ยก็อย่างนี้ก็คือว่าก็คือดีขึ้นเยอะจากเมื่อก่อนเขาอ่อนปวกเปียกนะ
ผลของการบำบัดหลังจากฝึกทักษะการทรงตัวของม้า เด็กจะมีสมาธิดีขึ้นเพราะการนั่งบนหลังม้าต้องทำการสมดุลน้ำหนักตัวให้ได้ พัฒนาการทางร่างกายดีขึ้น แล้วจะทำการประเมินพัฒนาการตามลำดับ ปัจจุบันมีเด็กที่ผ่านการบำบัดแล้วกว่า สามพัน คนและรอคิวเพื่อรับการบำบัดกว่า หนึ่งร้อย คน
คือเบื้องต้นก็คือการขี่บนหลังม้าก็คือการพูดคุยกับครูฝึก แล้วครูฝึกก็จะพูดหรือถามเรื่องทั่วๆไปว่าน้องมายังไงให้เขาตอบเขาจะตอบชื่อเขาได้อะไรได้แล้วก็นี่คือหนึ่งก็คือฐานฐานการพบปะก็คือพบปะทั้งม้าแล้วก็ครูฝึกส่วนฐานที่สองต่อมาก็คือการจับลูกบอลสี ให้เขารู้จักแยกแยะสีเราคือเบื้องต้นถ้าน้องยังไม่รู้จักสีเราก็บอกให้จับลูกบอลก่อนให้เขารู้จักการใช้กล้ามเนื้อมัดเล็ก แต่ถ้าน้องคนไหนที่เริ่มรู้จักสีแล้วเขาจะทำคำสั่งเช่นเราบอกสีแดงเขาหยิบสีแดงได้ถูกต้อง สีเขียวก็หยิบสีเขียวได้ถูกต้อง
สำหรับโครงการใช้ม้าบำบัดเด็กพิเศษหรืออาชาบำบัดถูกตั้งขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด จะมีเด็กที่รับการฝึกหลายประเภทคือเด็กออทิสติกเด็กสมาธิสั้นเด็กบกพร่องทางสมองและเด็กดาวน์ซินโดรม สำหรับอาชาบำบัดจะเปิดให้บริการสัปดาห์ละสองวัน คืออังคารและพฤหัสบดี ตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาถึงประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกา ซึ่งผู้เข้าร่วมจะไม่เสียค่าใช้จ่าย นอกจากนี้สถานที่แห่งนี้เตรียมขยายพื้นที่สนามม้า และสร้างสนามกีฬา เพื่อเป็นศูนย์พัฒนาร่างกายให้กับประชาชนและตำรวจ ชาติชัยถุงเงิน ThaiPBS รายงาน